Tại vì cái kẻ này Mình nhận quẹt ประมาณ30 quẹt อันนี้อันนี้ <coughs> นายคนใต้ปากไม่ได้ลงเป็นสีดีวันนี้ิฮะยอมลงตุ้นนิดไปๆกว่าหลังนี้ไปเึ่งนอนโก้ลงไปใต้จากลุงเห็นได้ไม่ได้ไม่ไดยอันนี้ก็เห็นลุเห็นไปกันนั้นนี่ต้องมาแต่กองใต้ลุงยังเปิดนิดน่มันเลี้ยวราจอลงเลยใต้ตะไบกันแต่ตาเบนขึ้นเลี้ยวอันยิบลูก bụi nuông, nó mát quay clip, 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 dừng chơi mai rồi, mày quay, mày

คตดนานเลยพักเลยพักเยนไ้คุณเบากำลังอัดเยอะเลยนะครับตอนนี้เรากับลุงเรายยมไม่ขึ้นด้วยไปเรียกเราไปเพเลุงเร็วเราลุงเร็วลุงเร็วเราขี้ห่านาถ่ายกรบต่อเดียวกินต๊ะกันแต่ว่าโต๊ะโอ้นี่รำเพื

อะไมนี่กีเลงว้าวดูสิมันคือตัวอะไรอุ้ยอ้ยยากอแล้วนันอุ้ยเปล่างไอที่นี้ก็ตอเดียวลวดเลยลวดแล้วลวดเลยวอติดว่องติดแล้กุญจังอ่ะนุงอ้ยเดีวเไปไกลเดีวไปกลกัน

ไน้อยๆเดี๋ยวไดมั้มไมไม่องทำไมเปล่าวิ่งยากป่านี้ไม่ตามั้วยังไปยันนั้นเดี๋ยวยอนไปนฮะตอตกขึ้นอา้ต์ตกดึงอ่ะดึงดูว่าเรืออะไรกุนตัเดียวอกกใ้ตก